ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งเด็กชายชื่อคำอาศัยอยู่กับครอบครัวที่ลำบากพ่อแม่ของเขาทำงานหนักทุกวัน เพื่อให้ครอบครัวมีอาหารเพียงพอพ่อของคำเป็นชาวนาผู้ขยัน และเป็นที่รักของครอบครัวเขามักจะบอกคำเสมอว่าความลำบากในวันนี้จะกลายเป็นความแข็งแกร่งในวันพรุ่งนี้ แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพ่อของคำล้มป่วย และจากไปอย่างกระทันหันคำรู้สึกเหมือนโลก ทั้งใบพังทลายลงเขาต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย และรับบทบาทเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนพ่อ ไม่นานหลังจากนั้นแม่ของคำก็ล้มป่วยเช่นกันครอบครัวต้องเผชิญกับความลำบากมากขึ้น คำจึงตัดสินใจเดินทางไปทำงานในเมืองใหญ่ ด้วยความหวังว่าจะหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวแม้ว่า เขาจะต้องละทิ้งการเรียนไปในตอนนั้น ในเมืองใหญ่คำต้องเผชิญกับแรงกดดันจากงานที่หนัก และเจ้านายที่เข้มงวดเขารู้สึกโดดเดี่ยว และไม่มีความสุขแม้จะทำงานหนักแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็ไม่คุ้มค่าคำร้องไห้ทุกคืนคิดถึงบ้านและครอบครัววันหนึ่งคำตัดสินใจหยุด และถามตัวเองว่านี่คือชีวิตที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือ ความฝันที่เคยมีเกี่ยวกับการเรียนรู้และอนาคตที่สดใสกลับมาฉายชัดในใจของเขาคำรู้ว่าการศึกษาเป็นทางเดียว ที่จะพาเขาออกจากวงจรความยากลำบากนี้ได้ ด้วยความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจจากความรักที่เขามีต่อครอบครัวคำเริ่มกลับมาสู่เส้นทางการเรียนเขาทำงานหนักเพื่อส่งตัวเองเรียนต่อแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายแต่เขาไม่ยอมแพ้ จนถึงตอนนี้คำก็ใกล้สำเร็จการศึกษา และได้งานที่ดีเขาสามารถส่งเงินกลับไปดูแลแม่ที่บ้านได้ และที่สำคัญที่สุดเขาได้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงิน หรือความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่อยู่ที่ความรัก และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิต เรื่องราวของคำอาจเป็นตัวอย่างที่ดีของการต่อสู้เพื่อความฝัน และการไม่ยอมแพ้แม้ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใดหากเรามีความมุ่งมั่น และตั้งใจเราก็สามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้และพบกับแสงสว่างแห่งความหวังในที่สุด